ยำใหญ่ใส่สารพัดแล้วครับแข้งแรกแข้ง
ตีเตะขวาตีเตะขวา
หนึ่ง
ตาตก
สอง สาม
แล้วอนาคตทำไง ชีวิตใครชีวิตมันที่มึงเดินเองแล้วกันชีวิตมึง
สี่
มึงทำนี้กูกี่รอบแล้ว บอกไปเลย ไป
ห้า
And I wanna be the one by her side when she cries.
หก
แปดร้อยห้าสิบเจ็ด งั้นหนูเอาแค่ผ้าอ้อมแป้งแล้วก็ยาสีฟัน
เจ็ด
สนใจอินเทอร์เน็ตบ้านไหมคะ ดูก่อนได้นะคะ ขอโทษนะ
In her eyes, the skies breathe with whispers of rain.
แปด
นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น
ทำไม่สะอาดเลยนะโดนหักเงินแน่เองอะ
Praying for the storm to cease the pain.